สวัสดีค่ะวันนี้ครัวกลาเกลื่นขอเสนอเชฟฉัดแทบนะคะกำลังสะสม<ท>สเต็ม<ท>อยู่ต,ต้องหั่นตรงๆงไม่ได้นะคะถ้าหั่นตรงๆงมันจะไม่กลากเกลื่อนมันต้องหั่นตะแคงอันนี้อันอันนี้อะไรคะคุณอัน,นอันนี้คือมีกะโรนัมาการโลนีที่กำลังต้มอ,อยู่นะคะยังไม่ได้ที่อันนี้เป็นแม่ครัวกลากเกลื่อนนะคคเป็นผู้ช่วยแม่ครัววันนี้ทําอะไรคะยังยังไม่รู้เลยค่ะ เอายังไม่รู้อีกเหรอคะทำอะไรก็ทำตามมันมันมีของอยู่แค่นี้มันคืออะไรคะเนี่ยมันมันน่าจะเป็นมะกะโรนีผัดอะไรสักอย่างนะคะมีต้งหูปลาค่ะตองหูปลามีไส้กรอกสี่ทิ้งแล้วนี่อะไรไก่เขาเรียกว่าอะไรไก่ซ้อนลายไก่ซ้อนลายจากเซเว่นค่ะหนักกว่าครัวกากๆของเทหมีอีกอันนี้เป็นครัวกากเรือนไม่กากไม่เรือนจริงทำได้เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้เทคนิคนะคะในการการต้มเส้นพาสต้านะคะ,<ฮ>ะใส่มันมะกอกไปนิดน้อยนิดนะคะ,<ฮ>ะจะทำให้เนื้อติดหอมแล้วก็เส้นไม่ติดกันมากค่ะโอเคค่ะ,<ฮ>ะแล้วก็คนเล็กน้อยนะคะอีกต้กงมาสี่นาทีก็น่าจะได้แล้วะค่ะเอานึ่นเงเย็นนะคะตกใจมาจากไหนละคะตัวนี้คะ่ะตกแล้วคะ่ะ ในน้ำที่เราใช้ต้มมักกะโรนีนะคะมีส่วนประกอบสองอย่างที่นี้มันมาก่อนที่ใส่ไปเมา่ี้นะคะแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยะค่ะช่วยอะไรบ้างไม่รู้เราจะมีการโชว์เทคนิคการใส่กับเข้าไปต้มใหม่นะคะ <laughs> เนื่องจากว่ามีคนยังไม่สุก <laughs> มีบางคนคิดว่ามันสุกแล้ว <laughs> มันสุกแล้วก็จริงแต่มันยังสุกไม่ทั่วนะคะมันเป็นเขาเรียกอ,อะไรอดันเด้ใช่ไหมคือ <laughs> คือมันจะกลุบๆอยู่ตรงแกนใช่แล้วฝรั่งเขากินกันอะไรเงี้ยเราคนไทยเราไม่กินแบบนั้นเราไม่กินนั้นเราใส่น้ำเพลือไปได้แน่ๆน้ำก็ิ่เน็น่ไรเงี้ยไรรไม่ตายเลยพี่หนีไปหันหอมเอ้าเช็ดหนีใช่ไหมจุดไฟใส่ก่อนจะเข้าห้องนอนยจริงๆทั้งหมดนี้ซิงเพิจะกินกันก็คือไอ้นี่นะฮะ เวฟประมาณสามสิบหันยยังไม่หันหันเลยที่นี่เขาไม่มากม่หันทำไมคะไม่หันไงหันมีดมีดต็เหมาะสมกับการหันมากไงครับบางลงนิดนึงบางลงนิดนึงโอ้โหมีเสียงประกอบนะคบว่าให้บางลงนิดนึงมีดมันไม่เหมาะกับการใช้งานเลยเฮ้ยอีกหน่อยเดียวมันก็จะหมดหัวแล้วคนนู้นนะคะก็กำลังคล่ำเคร่งกับการค้นหมด ออกจากน้ำที่เพิ่งต้มเส้นมักะโรนีน้ำมันมันมาจากไหนน้องมันมาแถวนี้แมันอดอยาก <laughs> มาจากแถวนี้แลมันอดอยา <laughs> ข <laughs> กขัดใจจีจะขัดใจคนนี้นะคะก็กำลังปอกกระเทียมอยู่อย่างค,งคล่องแคล่วนะคะ <S <s ในอดีตนะคะ <c oughs> เคยเคยไปแข่งมาแล้วนะคะของอ,อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะแข่งปอกกระเทียมแห่งชาติได้รางวัลรองชนะเลิศมาแล้วนะคะ

กิมบุ้ยแต่แม่ปรรนองนะคะจะใส่เหรอเอาเก็บไปเลยมจิ้เลยนี่คือที่จะต้องใส่เข้าไปในนั้นเ่ะเหรอแล้วก็มีซอสเปรี้ยวไหมไม่ต้องมูสนะจ๊ะมีสีอูดําไม่ได้ผัดสีอูมาไม่ผัดซีอูโอเคน้ำปลาไม่เกลือเกลือไี่เกลือดิพกกี่อยู่ไหนอะนี่เอใช้ไม่ไมเยอะนิดนะนี่ก็ไม่เกลือเกลือเศษเกลือเศษเกลือแล้วก็เครื่องเทศก็จะมี ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรบ้างเรามีมตรงนี้นะคะเรามีเรามีโปรตีนส่วนของผักนะคะหรือว่าส่วนที่ให้กลิ่นนะคะก็จะมีํมพยายออกเสียงไม่ชัดายนะคะแล้มหัวเยวัยนะัะ้หลังจากนั้นนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของเชฟ เชฟกักเกื <favorite Center. S 1> 네ือนของเราเชฟอิงกินะคะเป็นผู้บรรเลงการทำอาหารนะคะกระทานเจอกันที่ออฟฟิศ